อ่ะอันนี้ที่เราได้มาจากเมื่อวานนะ 4,000 เดี๋ยวเราเล่นห้องรวมนะคะ อีก25พอ เล่นห้องนี้จะได้มีโอกาสตีตัวใหญ่ได้บ้างนะคะ โอเค จะไปไหนได้ไหมเนี่ย ไปไม่ทันตัวเล็กตรงนู้น นี่อะไรอะไม่เข้าเลย อะไรวะเราก็ตีแต่ ไม่ทันเขาอีกแล้วตลอดเฮ้ยได้นั้นมา 2,500 โอเค ค่อยคุ้มค่าที่ตีไม่ทันหน่อย อะไรวะ ไม่เข้าอีกแล้ว เอาลั่นไปหน่อย เข้าไหม ไม่เข้าอีกแล้วเนี่ย คือได้ควีนมาแล้วก็อะไรก็ตีไม่เข้าเลยเนี่ย อะไรอ่ะ โหกลับขึ้นมา 4,000 ได้ ฉันผู้ตีอะไรไม่ค่อยทันเขาเลย ได้มาอีกโอเค โอ้ตอนนี้ได้อยู่เท่าไหร่ 1,500 นะเดี๋ยวเราไปเล่นห้องนี้แล้วกันเอาสัก 6,000 นะอะ 6,000 เราก็ได้ 2,000 ไง เกินไปแล้วนะคะตอนนี้ อีก50นี่ 8,000 ละ 8,000 เราได้เท่าไหร่ 4,000 เท่าหนึ่ง พอดีกว่า
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย